ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องตาลน้อยๆ วันนี้เรามากินข้าว ข้าวสวย ข้าวสวยก็เอิ้น แต่เราจะกินต้มมาม่า มาม่าแบบแห้ง รสอิหยังเขาเอิ้น ปูผงกะหรี่ว่าซั่น แต่ว่าเราก็ต้องกินข้าวนำ เพราะว่ากินอันเดียวมันบ่อิ่ม อ่ะ เฮ็ดหยัง
น้ำแข็งค่ะ
ซุปบักมี่ค่ะกินข้าว
ซุป ซุปมะหมี่
ซุปบักมี่ยายเตะ
กินเลย
แซ่บๆ นำกันค่ะ บักมี่อีแม่ 10 บาทเด้นี่ทุกคน เพียเบิ่ง ยั่วมากเลย เยอะมาก มันต้องกินกับผัก แต่บ่ว่าจะกินกับผักหยัง เดี๋ยวเรากินข้าวกัน อ๋อ มาแต่วัดละบ่ บ่ได้ไปวัดบ่ เอาบ่ แต่มื้อวานนี่ไปวัดศรีธาตุบ่ คนหลายบ่ เอา มื้อเช้าคือเห็นนั่น เขาเจ้ามาแผ่เงิน เขาเจ้าเฮ็ดกฐินอยู่ไส อันนี้เขาเจ้ามาหาต้นไหม โอ้ บ้านเฮาบ่มีบ่ หรือมีแล้ว โอ้ บ้านเฮาบางยานี่บ่
ยังอยู่วัดป่าเด้อ
วันที่เท่าไหร่อะ
หาโรงทานเนี่ย เขาเจ้าประกาศขอโรงทานอยู่
วันที่เท่าไหร่อะ
วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 13 12 ประมาณนี้ล่ะ
โอ้ ได้อยู่จ้ะ หันหลังวันที่ 10 ไปได้
12 13 14 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
หันหลังวันที่ 10 ไปได้อยู่
โอเค เลย ลงทาน เอาบุญกัน
จ้ะ น้อยว่าสิเฮ็ดโรงทานว่าซั่น โรงทานบุญวัดป่า นี่ซุปบักมี่ค่ะ ซุปบักมี่ กินง่าย กินง่าย อยู่ง่าย เราไปเลี้ยงไหม กินคำใหญ่ๆ ที่จริงมันต้องกินกับผัก เอาคำใหญ่ๆ เลย เมื่อกี้อาติ๊กเพิ่นก็มาบอกว่าบุญเนาะ บุญกฐิน จ้า เขาเจ้าบ่ได้จ้างหมอลำดอก แต่เขาเจ้าจะเฮ็ดโรงทาน ตาลว่าตาลสิเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดแบบง่ายๆ แจกอิหยัง แจกน้ำบ่ มันจะง่าย แจกน้ำเนาะ น้ำมัน น้ำส้มไหม เอาเป็นลังเป็นลัง แจกเป็นแก้วเป็นแก้ว เสียบให้เขาเจ้า เพิ่นว่าวันที่ 13 ค่ะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาฝากเนาะ ป๊าด 10 บาทมาได้หลายอะทุกคน ตอนหิวอันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก มาม่าก็ต้มมาที่นี่ เยี่ยม แต่ว่าลวกเอา มันรสอัน ญี่ปุ่นเนาะ รสปูผงกะหรี่อ่ะ เราห้ามมาชิมเลย เป็นประเภทแบบว่า บ่ค่อยมักกินเส้นเด้อค่ะ คือจั่งผัดไทยจั่งซี้ บ่ค่อยแตะ คิดว่ามันบ่แล้วข้าวแหม ไปเรียนมหาลัยนี่ จนนับเทื่อได้ว่าเจ้าของซื้อผัดไทยกินจักเทื่อ หอยไทย หอยทอดอิหยังนี่ อันงานงิ้วแหมค่ะ งานงิ้วมันจะมีแต่พวกของจั่งซี้เนาะ แล้วโลด นับครั้งก็ได้ นอกนั้นก็กินแต่ข้าว กินอีปู ปกติก็กินแต่ต้มยำบ้านๆ เฮา เนี่ยเล็กกินข้าว
โอ้ย เดี๋ยวมาก็น้ำเลยครับ
จ้า
ไม่ช่างมันมีน้ำกินสักคน
เพิ่นตากข้าวแล้วบ่ บ่ ตากอยู่ไสนี่ ตากในบ้านนี่บ่ ฮะ มื้อวานนี้พ่อกับแม่เพิ่นไปจ้างรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวค่ะ ปีนี้ทำข้าวเองนะคะ ปีนี้มีข้าวกินเองนะคะ คือ <laughs> มีไฮ่มีนา มีนา แต่ว่าบ่เฮ็ดนาเนาะ แต่เก่าจะซื้อกินเอา เพราะว่าหยัง บอกว่าเงิน 10,000 นี่ ไปลงทุน หักค่านู่นนั่นนี่ พอเวลาเก็บเกี่ยวมา มันเหลือพอหมื่นบ่ มันก็บ่เหลือ ก็เลยให้เพิ่นซื้อกินซื้อข้าวดีกว่า เอาเงินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ อันนี้ดีกว่า แต่ปีนี้เพิ่นก็เลยหว่านถิ่มไว้ ปกติใจคนเช่านะ ได้จักกะโพงนะ
ได้สาม
เบย
สามอุ้ม
สามอุ้ม
โอ้ย
นี่บ่ ตากอยู่ในบ้านนี่บ่ค่ะ ฮะ ตากอยู่ในบ้านนี่บ่
รู้เขาตากไว้ทาง
โอ้ ตากอยู่นา ผู้ใดนอนเฝ้า
ว่าใครจะไปเฝ้า เขาก็ไปเฝ้าหมดเลย
บ่
คนเฝ้ามาไม่เห็น
พ่อเพิ่นหว่านเอาเนาะ เพิ่นเอารุ่นหว่านเอา ไฮ่ที่ตาลไปถ่ายรอบนั้นน่ะ หม่องมันกว้างๆ มันกว้าง 10 ไร่ เกี่ยวได้สามอุ้มว่าซั่น สามอุ้มก็สิคือจั่งกะโพง กะโพงข้าวละมั้ง เขาเปรียบเทียบแบบอุ้มจั่งซั่นล่ะ ได้สามกะโพงว่าซั่น เอาละซั่นน่ะ เฮาแบบว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอัน เอาไปขายเนาะ เฮาเฮ็ดกิน พออยู่พอกินซื่อๆ แต่ว่าซื้อกินมันก็จั่งหนึ่งเด้อค่ะ มันได้กินข้าวดีแหม คิดพ้อแต่น้อยๆ เนาะ อัน ถ้าเป็นคือแต่เก่าน่ะ ส่ำนี้น่ะ ก็แต่เริ่มเกี่ยวข้าว เผลอๆ ปีใหม่ ก็แต่ข้าวขึ้นเล้า สมัยแต่เก่ามันบ่มีรถเกี่ยวเนาะ มันเกี่ยวเอง แล้วก็ไฮ่นามันบ่ได้ใหญ่จั่งซี้ มันบ่ทันละเกต บ่ทันละดัน บ่ทันละไถ มันสิเป็นไฮ่นาเป็นล็อกเป็นล็อกน้อยๆ แล้วรถก็บ่สามารถเข้าได้ กะสิรุ่นอิหยังก่อ รุ่นแบกเอาแหม รุ่นหามเอาแหม สมัยแต่เก่า ตาลเคยเฮ็ดเด้อ หามเทื่อละสองฟอน ไกลไกล ตะลิโตนไปแบกลานเนี่ย หามจากไฮ่ทางพี้ มาฝั่งอยู่เทิงโพนพี้ มันจะมีฮ่มบักม่วงใหญ่ เพราะว่าเฮาจั่งได้เซาฮ่มเนาะ ทุกคนคิดว่ามื้อหนึ่งมันสิได้จักฟอน ไปอันหามมาเทื่อละสองฟอน สองฟอน สองฟอนเนาะ เซาแหบๆ สมัยแต่เก่าไฮ่นามันน้อย มันบ่มีรถไถ ลำบากแท้ แต่ก็พากันเฮ็ดคือเก่า เวลาเก็บเกี่ยว แต่เก่า โว้ ได้ 300 สอบพู้นเด้อ เฮ็ดจบเจือ 300 สอบ แต่ว่าเฮาก็เอาไปขายมา ผู้เฒ่าเนาะ ได้มา ขายมาสี ขายมา มาจ่ายค่าสีข้าว บ่แม่นค่าหยังเกาะ โอ้ย แต่เก่ามันสีถุงละจักบาทแล้ว ตอนนี้คือกัน ตอนนี้บ่ได้เสียค่าสีดอก รถสีสิบ่ได้ทำงานเลยปีนี้ ซุมื้อนี้รถสีสิบ่ได้ค่อยได้ทำงาน เพราะว่าหยัง รถเกี่ยวมันเกี่ยวให้เรียบร้อยแล้ว มันก็ตกงานไปอย่างหนึ่งอยู่อะนะ มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ ขนาดแรงงานคนน่ะ ช่วงนี้นะ แต่เก่าน่ะ 500 นะจ๊ะทุกคน ค่าแรงเกี่ยวข้าวสมัยแต่เก่าน่ะ 500 แล้วก็มาซื้อแนวกินเนี่ย วืนวันวืนวันแท้ สมัยเรียน ป.ตรี แม่เพิ่นสิจ้างให้กลับมาขายของซอย เพราะว่ามันหาเงินแค่ช่วง 2-3 อาทิตย์เนาะ ช่วงอันนี้เขาเกี่ยวพร้อมกัน ซุมเขาเจ้าจ้าง ขายของดีสามารถ แล้วก็คนอั่งคนหลาย ซุมื้อนี้เงียบ ร่อยหรอเบิดเบิด จ้างรถเกี่ยว อิหยังก็ใช้เครื่องยนต์เครื่องจักรเบิด เศรษฐกิจ กินเบิดบ่เนี่ย คงบ่ไหวแล้ว เด็กน้อยบ่อยู่แทบสิบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะค่ะ บ่มีสมุนอยู่ เพราะว่าวินโดว์ก็กลับบ้านแล้ว แต่ว่าตาลก็สิทยอยลงคลิปอันเก่าอยู่ เพราะว่าบ่ทันละตัดอยู่ เดี๋ยวแต่ว่าสิลงคลิปตัวนี้ก่อน คลิปที่ถ่ายกับวินโดว์เดี๋ยวจั่งสิลงทีหลังเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ กินข้าวสวยๆ นำกัน ข้าวสาย ข้าวสวย บ่ทันได้ฮอดเที่ยง หิวก่อน กินซุปบักมี่ กับมาม่า เขาเอิ้นว่ารสหยังล่ะ ปูผงกะหรี่เนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องตาลน้อยๆ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย